สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็จะมา ทำไอติมจากแป๊บสู้กันนะจ๊ะ จะทำไอติม ต้องจะ เอานี่มาเลยแป๊บซี่เราแป๊บซี่มากันเลยนี่เนี่ย ซื้อไว้แต่ เป็น กัน เสร็จแล้วเราก็เอาแป๊บซี่มาวางที่ตรงนี้
พี่ฝันลักกี้มีช่อง ยูทูบ เป็นของตัวเอง
เสร็จแล้ว เราก็ ไปเอาอันนี้มา แก้วน้ำที่เราจะเอามาทำเป็นไอติมนะ ถ้าน้องอยากกินก็ทำให้เด็ก น้องอยากกินก็ทำกินเองนะ ก็เราไปได้นะ เนี่ยก่อนเราต้องหาที่วางก่อนไปนะ อาจจะเห็นอะไรบังๆไว้หน่อยนะแล้วก็ขอโทษด้วยเพราะมันไม่เห็น อะไรบังๆ น้องคุณไปตะกล้องเลยนะ เปิดเปิดเปิดไม่ออก เดี๋ยวนะ นะ โอ้ดูเป็นสู้ดิดูเสียงเป็นสู้ดิ โอเคยังไม่ใช่ ไหนการ์ตูนเป็นไง ติดตามไว้เลย
ติดตามไม่ได้ไม่มีช่อง อุ้ยลักกี้ลักกี้ลงคลิปไปหลายคลิปแล้ว มีออนนิวด้วย มีตินด้วย
อยากกินก็ทำกินเองนะจ๊ะ เมื่อไหร่จะไปตากล้องให้พี่ได้ดีๆ กินหมดแล้ว กำลังอร่อยเลยแบบสู้เนี่ย เปิดทีวีหน่อยน้องคุณเอ้ยไม่ใช่เปิดทีวีหน่อย
รับรองว่าจะไม่เข้ายุ่งเกี่ยวหรือแทรกแซงหรือเพิ่มภาระใดๆ วัสดุอุปกรณ์
โอ้ ยน้องหนูจะทำเพื่อพี่น้องหนูไม่ได้กินอันนี้เลยเสียแล้ว
เนี่ยตรงนี้แต่คือว่านักเรียนหรือมันว่าเราจ่ายเงินไป
ก็รอดูต่อ อีพี สองได้เลย